งานได้ไหมเนี่ย
ไปใช่เลย
ไม่ฝัน
พร้อมแล้วถ่ายอยู่
เอานะ
เอางี้ดิ
นี่
ปาไปทางเนี้ย ไม่ถ่ายเลยต้องทำ
มันขโมยซีนหมดเลยเว้ยซีนทาสีฉัน
ซีนทาสีมีแต่ทีนซีนเสียง
ที่ไปไหนเนี่ย
ถอย
เป็นทหารนะเพราะว่าเขาก็ไปถึงชื่อเฉย
เห็นได้ชัด
แล้วแม่ว่าไปทางนั้นเลยลูก
น่าจะเหมาะกับน้องนะ
อย่างน้อยก็ได้ยศนายร้อยแล้ว ดูแล้วคงไม่อยู่แค่ในสิบ
คิดดู เขายังไม่เอามันไปลบเลย ทหารถามเรื่องรบเขาจะเป็น นี่เตรียมตัวทหารเนี่ยหลัก ถ่ายนี้ก็ด้วยถ่ายนี้ด้วยเนี่ยนี่เขาเรียกผสม
ที่จอก็ได้ไปรบเว้ย
น้ำมันสน
แต่ว่าอยู่แต่ในนี่เขาว่าเป็น
จ้า
สื่อสาร ฝ่ายสื่อสาร
จริงๆอ่ะเป็นพวก เขาเรียกว่าเข้าพื้นที่แบบเดียวกับเหมือนควนนี่แหละ ข้าไปเจรจาพาทีขำขัน
ไม่โดนตัดคอเลยแต่ที่น้องเล็กเขาแซวกันจริงเขาบอกว่าที่บ้านโดนตัดคอเหมือนกันมอน
แบบนั้นแหละ
โดนตัดคอในสวนยางอะไรทุกอย่าง แต่ไม่รู้ว่าอำกันเล่นหรือเปล่า
จริงเรื่องจริง
บางทีชอบมาอำกันไงเพราะไปตัดยางกัน
มันเป็นวิธีที่ทำให้ต้องล้างแค้นกันไง ไม่รู้ใครฆ่าใครกันแน่จริงๆแล้วอะแล้วโทษกันไปโทษกันมาแล้วทำไมต้องฆ่าแบบนี้อ่ะสิ เพราะฆ่าแบบนี้มีความสงบใครได้ประโยชน์อ่ะ ตอนเนี้ยใครซื้อที่ไว้ล่ะ ต้องดูว่าใครได้ประโยชน์เอาจริงๆ คนรวยจริงๆจะได้ประโยชน์นะ เห็นไหมเห็นตรงนี้เนี่ยตรงนี้สำคัญ เนี่ยใกล้ๆโอ้ลาก่อน
ป้าจะล้างมือออกเหรอ
อ๋อไม่เป็นไรหรอก ไม่ยากหรอก
ระวังหมางับ
โอเคระดับ ก็เรียบดี
น้ำตัวข้างหน้าต้องใจเย็นหน่อย
แต่ร้อนไม่ได้
โอเคดูเนี่ย กินแห้งเลย
ถ้าเรื่องงูออกมาแล้วเวลานี้ ไส้เดือนอย่ามั่ว ไส้เดือนอย่ามั่ว
ทำไมเขาทำเหมือนในอักษรการ์ดเลย เหมือนตอนเล่นไพ่
โอ๊ยมดกัด มากจัง มดกัดไปไหนวะเนี่ย
เอ้ยเบื่อจริงๆเลยลูก
เราก็อยากได้อะไรบ้าง
ถอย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 
ข้างหลังอ่ะ
ที่ถอย
ตำข้างในด้วย ตำข้างในด้วย แล้วก็ตำปีกว่าใครเอ๊ะไม่รู้ฮะ ข้างหลังก็อ้าวผีหมาเนี่ย แล้วก็มีตาเนี่ย ตาผีเนี่ย